สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ค่ะ และตอนนี้อยู่ในสวนองค์กรเฉลิมพระเกียรติเครือเจริญโภคภัณฑ์ในส่วนของแปลงสาธิตเทคโนโลยี การปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชพลังงานทดแทน ตอนนี้อยู่ในส่วนของเมล็ดพันธุ์พืชและผักของเจียไต๋ปลูกแล้ว งามมากๆค่ะ ในบริเวณแปลงสาธิตเทคโนโลยีการปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชพลังงานทดแทน มีสวนปลูกพืชผักจากเมล็ดพันธุ์พืชและผักของเจียไต๋อยู่ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศสีดา คะน้า พริกขี้หนู ผักสดและผักสลัดต่างๆค่ะ ปลูกได้งามน่ากินจริงๆนะคะ
พืชที่ปลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ที่บริษัทเจียไต๋พัฒนาขึ้นมาเองนะฮะ โดยดูจากสภาพท้องถิ่นภูมิอากาศนะความต้องการของท้องถิ่นเป็นหลัก นะที่มาโชว์ในงานพืชสวนโลกเนี่ยอันแรกนะฮะ ก็เป็นพืชที่ปลูกสำหรับเกษตรกรที่เขาปลูกเป็นอาชีพอยู่แล้วทำเพื่อเป็นการค้าในสเกลที่ใหญ่นะครับและอีกส่วนหนึ่งเราก็ทำเพื่อให้คนที่คิดจะปลูกผักเป็นมือสมัครเล่นได้เห็น concept ในการจัดสวนกับพื้นที่ในจำนวนน้อยๆนะฮะเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้นี่ก็จะเป็น concept ที่เรามาปลูก
มางานนี้ได้อะไรกลับไปเยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะ รับรองว่าอิ่มท้อง อิ่มสมอง อิ่มใจแน่นอนค่ะ ห้ามพลาดนะคะที่สวนองค์กรเฉลิมพระเกียรติเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 มีนาคม ปี 2555 ค่ะ
สวรรค์ชะลอสู่ดิน บน